สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี uninstall โปรแกรมที่ไม่ใช้นะครับใน Windows สิบ นะครับ หรือว่าวิธีลบโปรแกรมที่เราไม่ใช้แล้วออกจาก Windows สิบ ของเรานะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ให้เรากดเข้าที่คลิกที่ Windows ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Control Panel นะครับ C O N T อ่ะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ Control Panel แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ จะสังเกตว่ามันขึ้นหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เป็นหน้านี้นะครับ ให้เรามาเลือกที่มุมนี้ครับ View by นะครับ ขวาบนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแคตตาล็อกเป็นอะไรจะให้เราเลือก small icon นะครับ อ่าเสร็จ small icon เสร็จมันจะขึ้นเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ให้เราเลือกที่ Program and Feature นะครับ กดตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะโผล่มาหน้านี้ คราวนี้ก็คือเราสามารถจะเห็นโปรแกรมต่างๆที่ลงในเครื่องเราเลยนะครับ นะเป็นรายการโปรแกรมที่ลงในเครื่อง เราสามารถกดเรียงตามวันที่ก็ได้นะครับ มาคลิกตรงหัวข้อ install นะว่ามันลงไว้วันไหน อย่างผมลองเลือกไอ้ตัวลงล่าสุดเนี่ยสิบห้าวันเนี้ยล่าสุดคือพวกนี้นะครับ คราวนี้เราอยากลบโปรแกรมทำยังไงนะครับ ก็คือ ให้เราเลือกที่โปรแกรมที่เราต้องการลบนะครับ ผมอยากอ่าอย่างตัวนี้ ผมผมอยากลบตัวนี้ออก เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เลย ผมก็คลิกที่โปรแกรมนั้นๆแล้ว แล้วก็เลือก uninstall ตรงนี้นะครับเลื่อนโผล่ขึ้นมานะครับ หรือคลิกขวาที่ตัวที่เราต้องการจะเลือกนะครับ แล้วก็เลือก uninstall ครับ ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ uninstall ก็คือลบโปรแกรมออกนะครับ ขึ้นมานี่ก็กด yes ไปนะครับ ต้องการจะลบไหม ใช่ อ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ การลบโปรแกรมที่เราไม่ใช้ออกเนี่ย หรือว่าโปรแกรมที่มันแบบแฝงเข้ามาในเครื่องเราเงี้ย มันจะทำให้อ่าเครื่องเราเร็วขึ้นนะครับ ไม่อืดนะครับหายไปแล้วนะครับ หรือผมอยากลบไอ้ตัวนี้ออกอีกอะไรเงี้ย ผมก็กด uninstall ได้เลยนะครับ มันจะ uninstall จริงเหรอ uninstall ไปเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากลบตัวไหนที่เห็นว่าโปรแกรมของเพื่อนๆไม่ได้ใช้นะ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ตามตามวิธีนี้เลยนะครับ นี่ผมก็ขอจบคลิปนะครับ เป็นการ uninstall โปรแกรมที่ไม่ใช้งานออกจาก Windows สิบ ของเรานะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ